สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูระบบ system กันนะครับว่าของรถ Toyota ตัว TRD คันนี้นะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงนะครับที่มากับเจ้าตัว TRD นะครับจะเป็นของ JBL ครับตัว front นะครับนะครับประทับตาโลโก้ JBL นะครับลำโพงสามทางชุดหน้าก็จะเป็นของ JBL นะครับ ลำโพงสองทางชุดหลังก็เป็น JBL แล้วก็มีเจ้าตัว Subwoofer นะครับที่ติดตั้งมาอยู่ที่ฝาท้ายนะครับติดตั้งมาเป็นระบบ Freeair นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว Power Amp นะครับ JBL ที่ใต้เบาะนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับมันก็ให้คุณภาพเสียงได้ระดับหนึ่ง นะครับและที่ปัญหา ที่เจอกันมากเลยนะครับก็คือการทำงานของเจ้าตัว Subwoofer นะครับเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดค่าพวก vibration การสั่นกระพือค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นทางลูกค้าก็แจ้งจุดประสงค์กับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end รวมทั้งนะครับอยากจะเจ้าเจ้าตัว front นะครับที่เป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับ วันนี้เราก็เลยได้แนะนำลูกค้านะครับให้มาใช้เจ้าตัว front นะครับเป็นของ Pioneer นะครับซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับเป็น Smart Unit Receiver นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบ นะครับพร้อมกับทำการออกแบบนะครับ เจ้าตัวลำโพงสามทางชุดใหม่เข้าไปนะครับ ตรงรุ่นนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับลำโพงสองทางด้านหลังนะครับใช้เป็นแยกชิ้น แล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ขึ้นมาใหม่ นะครับพร้อมกับทำการวายสายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งและสร้างมิติเวทีเสียงในรถ Toyota Fortuner ในคันนี้นะครับว่าติดตั้งออกมาในรูปแบบไหนถึงให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดี นะครับรวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้คุณภาพเบสได้หนักแน่นลดการสั่นกระพือหรือลดค่าพวก vibration เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ
สำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูขั้นตอนในการ Damp นะครับดูการ damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับนะครับเราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพตัว calibrate นะครับมาทำการติดตั้งนะครับเห็นไหมครับมันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเรา damp ปุ๊บมันจะยึดตาม body รถนะเห็นไหมจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างของเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับมาดูการซับเสียงครับซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับซึ่งได้รับความสนใจจากทางลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับได้นำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับดูเทคนิคในการออกแบบเจ้าตัว spacer นะครับมีการออกแบบให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูขั้นตอนในการวายสายและตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนานะครับและดูการวายสายครับเราได้เลือกใช้สายคุณภาพนะครับของยี่ห้อเบลิกนะครับเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับมาทำการวายสายนะครับและนอกจากนั้นครับเรายังได้นำเจ้าขั้ว terminal นะครับมาทำการเข้าขั้วสายนะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว ที อาร์ ดี คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เราเข้าไปนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับดูการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงครับนะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว calibrate นะครับมาทำการติดตั้งนะครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเวลา damp ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะฮะนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น แล้วเรามาดูกันครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับมาดูการซับเสียงครับครับซับเสียงได้ดีมากๆนะครับศูนย์ vibration เลยนะครับนี่คือเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับเรามีการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาเฉพาะรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดี นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะครับให้เกิดการรั่วไหลของเสียงภายในแผงประตูนะครับและดูวัสดุที่เราเลือกใช้เป็นวัสดุเกรด A นะครับ นะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับ เราเลือกตำแหน่งจุดยึดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ทำการยึดแน่นหนาพร้อมกับทำการวายสายนะครับนะฮะเราได้เลือกใช้สายคุณภาพนะครับ ของเบลิกนะครับซึ่งเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับมาทำการวายสายพร้อมกับนะครับเราได้ใส่ขั้ว terminal นะเพื่อการลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่คือนี่นี่คือเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD คันนี้นะครับ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมทั้งขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับเป็นของ Pioneer นะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับที่ติดตั้ง นะครับได้ลงตัวนะครับในรถ Toyota Fortuner คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota เจ้าตัว TRD คันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบฟังนะครับไฟล์เพลงจากทางพวกแอปพลิเคชันทางพวก YouTube ดูนะครับว่าการถ่ายทอดคุณภาพเสียงนะครับให้รายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังดูนะครับ
La morena tiene algo que me llena de sabor. Y esa boquita tiene algo que me arranca el descontrol. Una de azúcar, dame dos de azúcar, dame tres de azúcar. Mi morena, mi morena, una de azúcar, dame dos de azúcar, dame tres de azúcar. Mi morena, mi morena, una de azúcar, dame dos de azúcar, dame tres de azúcar. Mi morena, mi morena.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับการฟังเห็นไหมครับ ฟังได้มิติ soundstage ที่ดีนะครับฟังได้หลากหลายแนวนะครับและนอกจากนั้นนะครับการฟังรู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับนี่คือเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้มิติและวิธีเสียงที่ฟังสมจริงนะฮะนะฮะการถ่ายทอดรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับได้ soundstage ที่ดีนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end เหมือนรถโตโยต้าคันนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็มีทีมงานนะครับมาทำการตรวจสอบและวิเคราะห์นะครับและนอกจากนั้นนะครับ เราก็จะได้เทคนิคในการติดตั้งใหม่ๆนะครับ มาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ